หากโลกคือเวทีและมนุษย์คือผู้เล่นจริงแล้วอะไรคือบทละครอะไรคือบทละคร มนุษยชาติติดอยู่กับมันหรือว่าพวกเขาหลงทางและตอนนี้กำลังแสดงบทบาทด้นสด ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายความโกลาหลและความโกลาหลที่ดูเหมือน นักแสดง แต่ละคนจะเหมาะกับบทละครที่มีเวทีคือโลกและนักแสดงของใครเป็นคนแปลกหน้าแต่ละคนจะกลับมาควบคุมและเล่นบทบาทของตนตามบทได้อย่างไรในเมื่อมีคนมากมายที่ทำมันพัง ใช่แล้วพวกคุณทุกคนเป็นนักแสดงในละครเรื่อง Life และบทของคุณก็ถูกเขียนขึ้นภายในจิตวิญญาณของคุณสำเนานั้นอยู่ภายใน Akashic Record และเป็นที่รู้จักในหมู่ตระกูลวิญญาณของคุณด้วยเมื่อคุณเกิดคุณเข้ามาด้วยความมั่นใจและรู้ถึงบทเรียนที่คุณเลือกเรียนรู้และความแตกต่างที่คุณต้องการสร้าง ที่รักตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะกลายเป็นนายของตัวเองเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณให้ตัวเองเห็นและโอบกอดคนที่คุณเคยอยู่ภายใต้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายการแต่งหน้าและส่วนหน้าของอาคารมาโดยตลอดมีเพียงคุณเท่านั้นที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้และไม่มีเวลาใดที่จะดีไปกว่าตอนนี้